คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะ ที่ติดตามช่องสูตรหวยเสียหกนะจ๊ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะมินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม สูตรที่แอดจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้ จะเป็นสูตรของ เลขหลักร้อยนะ ท่านผู้ชมที่สอบถามเลขหลักร้อยเข้ามานะคะเดี๋ยวแอดจะ ทำให้เลยนะคะในคลิปนี้ จะมีอยู่สองสูตรนะท่านผู้ชมนะมีอยู่สองสูตรเอามาตัดกันค่ะ ก็จะเหลือเลขเน้นออกมาทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกเลยว่าสูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างชอบสูตรไหนสูตรอะไร แนะนำกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สองมกราคมค่ะเป็นของงวดนี้เลยสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็น ปีใหม่พอดีนะคะสวัสดีปีใหม่ด้วยสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาภายในปีหกเก้าพอดีเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วมิน อัดคลิปเอาไว้ตอนสิ้นปีนะคะผู้ชมนะตอนสิ้นปีนะคะ อ่าสูตรนี้นะถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ พอท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มินด้วยนะแล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวมินจะแบ่งกระดาษออกเป็นสองส่วนด้วยกันเนื่องจากว่ามีอยู่สองสูตรนะคะอาจจะให้ไปสองสูตรเลยนะท่านผู้ชมนะสองสูตรนำมาตัดกันค่ะ อันนี้เราก็จะเขียนเอาไว้ก่อนนะเลขหลักร้อยนะคะให้มีปากกามีกระดาษมีดินสอนำมาจดได้นะจ๊ะ เลขหลักร้อยนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาเขียนเลขคงที่นะท่านผู้ชมนะสำหรับ เลขคงที่ของสูตรแรกมีอยู่สี่เลขด้วยกันนะคะสำหรับสูตรแรกนั้นจะมีบวกหนึ่งตัวแรกต่อไปบวกหนึ่งนะคะบวกสอง และบวกสาม บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสามนะคะอาจเขียนตรงนี้ด้วยนะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะบวกสอง แล้วก็เลขบวกสามนะ ทีนี้เราพักสูตรแรกไว้ก่อนไปทำสูตรที่สองต่อสำหรับสูตรที่สองนั้นนะคะเราจะ ทำเลขคงที่มีห้าเลขเลยนะคะ มีบวกสองมีบวกหนึ่งมีบวกหนึ่งมีบวก สองและมีบวกสองนะคะได้แบบนี้สองหนึ่งหนึ่งสองสองนะคะเขียนด้านบนด้วยนะคะเขียนด้านบนด้วยตรงนี้นะ อันนี้เป็นสูตรที่สองนะคะ หลักร้อยสูตรที่สองมีห้าเลข อ่ะสูตรแรกนะคะ เลขคงที่มีสี่เลข สูตรสองนะคะ เลขคงที่มีห้าเลขไม่เหมือนกัน ต่อไปเราจะมาทำแล้วนะคะ เราจะมาทำพร้อมกัน เราจะนำหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง บนหรือ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สอง ห้า สอง ส่วนเลขล่างออกสอง สองตามสูตร เราจะทำสูตรแรกกันก่อนนะท่านผู้ชม ให้นำหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบล่าง หลักร้อยคือสองตัวนี้ดึงมาสองครั้งต่อต่อด้วยสิบล่างคือสองตัวนี้เนาะ เอาหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบล่าง ชัดไหมเอ่ย สองบวกสองบวกสองนะคะ เท่ากับเลขหก เท่ากับเลขหกตัวนี้ตัวแรก ตัวแรกของเราเป็นเลขหก วงนะคะ วงเอาไว้ก่อน ต่อไปนำหกที่ได้บวกกับเลขหนึ่ง หกกับหนึ่งรวมกันเป็นเลขเจ็ด ให้วงเลขเจ็ดเอาไว้นะคะ และนำเจ็ดที่ได้บวก กับเลขหนึ่งคงที่เจ็ดกับหนึ่งรวมกันเป็นเลขแปด เราจะวงเลขแปดด้วยตัวนี้ นะจ๊ะ แล้วก็นำแปดที่ได้นะคะ ไปบวกกับเลขสอง แปดกับสองรวมกันเท่ากับเลขสิบ หนึ่งและศูนย์ เอาเฉพาะเลขศูนย์ก็พอสำหรับเลขหนึ่งไม่ต้องเอานะคะ ตัดทิ้ง ต่อไปนำศูนย์ที่ได้บวกกับเลขสาม ศูนย์กับสามรวมกันเป็นเลขสาม เราจะได้เลขครบแล้วสำหรับสูตรแรกของเราได้ออกมา จะได้ตั้งแต่เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขศูนย์ แล้วก็ต่อด้วยเลขสาม อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยสูตรที่หนึ่งต่อไปค่ะ เราพักเลขสูตรที่หนึ่งก่อน ไปทำสูตรที่สองกันต่อนะคะ สำหรับสูตรที่สองให้นำสิบบนบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้ บวกกับเลขคงที่ สิบบนของเราเป็นห้า นะคะ ดึงมา สองครั้ง บวกกับสิบล่างคือสอง บวกกับหลักหน่วยล่างคือสอง เราจะได้ห้าบวกห้าบวกสองบวกสอง นำห้าบวกกันก่อนนะห้ากับห้ารวมกันเป็นเลขสิบทดเอาไว้ สองบวกสองเป็นเลขสี่ทดเอาไว้ เลขสิบกับเลขสี่รวมกันเป็นสิบสี่ หนึ่งและสี่ เอาเฉพาะเลขสี่และเลขสี่ยังไม่ใช่เลขหลักร้อยของเรานะ นำสี่ที่ได้นะคะ เลขหนึ่งไม่เอา นำสี่ที่ได้บวกสอง สี่กับเลขสองรวมกันคือเลขหก ตัวแรกของเราคือเลขหก ต่อไปให้นำเลขหกที่ได้บวกกับเลขหนึ่ง หกกับหนึ่งรวมกันเป็นเลขเจ็ด ตีกรอบเลขเจ็ดหรือวงเอาไว้ก็ได้ตัวนี้คือตัวที่สองนะคะ ต่อไป นำ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด วงแปดเอาไว้นะจ๊ะ ต่อด้วยนำแปดบวกสอง แปดบวกสองเป็นสิบได้หนึ่งและศูนย์เอาเลขศูนย์ ตัวเดียว เลขหนึ่งเราตัดทิ้งไปนะจ๊ะ นำศูนย์ที่ได้บวกกับเลขสองต่อเลย ศูนย์กับเลขสองรวมกันคือเลขสอง วงเลขสองนะคะ หลักร้อยทั้งสองสูตรได้ครบแล้วนะคะ อันนี้สูตรหนึ่ง อันนี้สูตรสอง นะคะสูตรหนึ่งและสูตรสองนำมาจับคู่กันตัวไหนเหมือนกันเราวงเอาไว้เป็นตัวเน้น ตัวไหนไม่เหมือนเราตัดทิ้งนะคะง่ายๆอ่ะทีนี้เราจะมาเริ่มดูไปทีละตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่เลขหก สูตรที่สองก็มีหกเช่นกันถ้าเหมือนกันแบบนี้เราจะตีกรอบหรือวงเอาไว้แบบนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเลขหกเนี่ยมันเหมือนกันนะคะตัวนี้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะหกกับหก ต่อไปเลขเจ็ดค่ะ สูตรนี้มีเจ็ดเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันก็วงเอาไว้นะคะวงเจ็ด ต่อไปมีแปดนะคะสูตรแรกมีแปดสูตรที่สองก็มีเลขแปดเช่นกันจะเหมือนกันทุกตัวเลยหรือเปล่ายังนะคะก็ยังมีอยู่ปะปลายที่ไม่เหมือน ศูนย์กับศูนย์ จบแล้วแค่นี้เลยเพราะว่าเลขสามไม่มีนะท่านผู้ชม อ่าได้ตั้งได้ได้คือได้สี่ตัวนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างอยู่นะ ก็จะมีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดแล้วก็เลขศูนย์นะคะที่เหมือนกันนะจ๊ะมีอยู่สี่เลขนี้เท่านั้น ถ้าคิดว่าเอ่อเลขเยอะเกินไปสามารถนำไปตัดกับเลขเด่นหรือว่าเลขดับได้นะท่านผู้ชมนะก็อาจจะเหลือน้อยน้อยชุดลงไปอีกนะคะ สำหรับในสูตรนี้ก็เหลือแค่หก เจ็ด แปด ศูนย์ หก เจ็ด แปด ศูนย์ ทีนี้เราก็ไปดูผลกันนะคะว่าออกอะไร งวดนี้นะคะสิบหกธันวาคมค่ะสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด บนหรือว่า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง แปด เก้า ห้า นะคะ ส่วนเลขล่างออก ห้า สอง ค่ะ อ่า ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่า เข้าหรือเปล่าสำหรับหลักร้อยของเราออกเลขแปดค่ะท่านผู้ชม สูตรที่หนึ่งมีแปดด้วยนะคะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ล่าสุดทั้งสองสูตรเลยนะคะ ก็เลขสูตรแรกได้แปด เลขสูตรที่สองก็มีแปดเช่นกันนะคะ ได้แปดเช่นกัน สูตรแรกสูตรสอง ลองนำไปพิจารณากันก่อนนะคะ เผื่อว่าชอบเนาะ ใครชื่นชอบสูตรไหนบอกได้ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สอบถามสูตรหลักร้อยเข้ามาสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบหลักร้อยนะคะ สูตรหลักร้อยอาจเราจะมาเขียนตรงนี้ก่อนนะคะ สูตรเลขหลักร้อยนะ ใครอยากได้สิบบน ใครอยากได้หลักหน่วยบนนะคะ ใครอยากได้สิบล่าง อยากได้หลักหน่วยล่าง บอกได้เลยนะ อันนี้หลักร้อยเราจะตั้งเอาไว้สองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง ของงวดนี้นะคะ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มการคำนวณ ในสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะท่านผู้ชม ขยับขึ้นมาด้านบนค่ะ ก็ให้นำ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเป็นตัวตั้ง บนหรือว่า สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปด เก้า ห้า ค่ะ ส่วนเลขล่างออก ห้า สอง ตามสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำตามสูตรให้นำหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบล่างค่ะ หลักร้อยของเราเป็นเลขแปดตัวนี้นะ ดึงแปดมาก่อนนะคะ สองตัวเลยนะคะ สองเลขเลย บวกกับหลักสิบล่าง หลักสิบล่างคือห้านะคะ จะได้แปดบวกแปดบวกกับเลขห้า แปด แปด เป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ด สรุปแล้วมีเลขหนึ่ง ที่เป็นเลขเด่นหนึ่งตัว อ่ะ วงเอาไว้ก่อน สีเขียวซะด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอ่อ เอาสีเขียวก็ได้นะคะ อ่ะ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะ เท่ากับเลขสองเนาะ ตีกรอบเลขสองนะคะ ต่อไปค่ะ นำสองที่ได้บวกสอง สองกับสองรวมกันเป็นสามนะจ๊ะ ได้เลขสามอีกเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปให้นำเลขสามที่ได้บวกกับสองค่ะ สามกับสองรวมกันเป็นเลขห้าค่ะ เราก็จะตีกรอบเลขห้าเอาไว้นะคะ ต่อไปให้นำเลขห้าบวกกับเลขสาม ห้ากับสามรวมกันเป็นเลขแปด ตีกรอบแปดค่ะ ทีนี้เราได้แล้วนะคะสำหรับสูตรของเรามีหนึ่งมีสองมีสามมีห้านะคะอันนี้สูตรแรก สูตรที่หนึ่งของเรามีหนึ่งมีสองมีสามมีห้า และมีแปดหนึ่งสองสามห้าแปด เขียนด้านนี้นะคะ สรุปแล้วสูตรที่หนึ่งมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีห้า มีแปด หนึ่งสองสามห้า และเลขแปดค่ะ พักสูตรแรกไว้ก่อนนะจ๊ะ เราไปทำสูตรที่สองกันต่อขยับขึ้นมาด้านบนค่ะ สำหรับสูตรที่สองของเรานั้นนะคะเรานำหลักสิบบนบวกกับหลักสิบบนบวกกับหลักสิบล่างบวกกับหลักหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวกกับเลขคงที่ สำหรับเลขคงที่ของเรามีบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะจ๊ะ สิบบนของเรานะคะก็คือเลขเก้าตัวนี้นะเราดึงเลขเก้า มาสองครั้งค่ะเก้าบวกเก้าก่อน และบวกกับสิบล่างสิบล่างเลขอะไรเอ่ย สิบล่างเลขห้าท่านผู้ชม บวกกับหลักหน่วยล่างหน่วยล่างคือสองตัวนี้นะคะ เก้าบวกเก้าบวกห้าบวกสอง เก้าเก้าก่อนนะเก้าเก้าเท่าไหร่เอ่ย สิบแปด สองกับห้ารวมกันเป็นเลขเจ็ด สิบแปดกับเจ็ดรวมกันนะคะ เป็นยี่สิบห้า เอาเฉพาะเลขห้าเลขสองไม่เอาตัดทิ้ง นำห้าที่ได้บวกกับเลขสอง ห้ากับสองรวมกันเป็นเลขเจ็ด ห้ากับสองรวมกันเป็นเลขเจ็ดนะคะ ขยายนิดหนึ่ง ตีกรอบเลขเจ็ดเอาไว้ตัวนี้ตัวแรก นะจ๊ะ เราได้แล้วหนึ่งตัว ต่อไปนำเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเลขแปด ให้ตีกรอบเลขแปดตัวนี้ตัวที่สอง ต่อไปนำแปดบวกหนึ่งนะคะแปดกับหนึ่งรวมกันเป็นเก้า ตีกรอบนะคะ และนำเก้า บวกกับสอง เป็นสิบเอ็ดเอาแต่เลขหนึ่งที่เป็นหลักหน่วย เอาหนึ่งบวกสองค่ะ หนึ่งบวกสองคือสาม ตีกรอบเลขสามนะคะ สูตรที่สองเราได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่งและสามนะคะสำหรับหลักร้อยสูตรที่สอง เราจะนำหลักร้อยสูตรที่สองไปทำการสรุปด้านล่างขยับลงมานิดนึงนะคะ สำหรับสูตรที่สองของเรา จะมีเลขดังนี้ มีเลขเจ็ดนะคะ มีเลขแปด มีเลขเก้า มีเลขหนึ่ง และตัวสุดท้ายคือเลขสามค่ะ ขออนุญาตย่อส่วนนิดนึงนะคะเราจะมาทำไปพร้อมกันนะคะเราจะมาวงนะคะ วงว่าเหลือตัวไหนบ้างตัวไหนที่เป็นเด่นหลักร้อยเน้นๆบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาวงพร้อมกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับในสูตรนี้นะจ๊ะ ให้นำเลขของ สูตรแรกกับสูตรสองมาประกบนำมาจับคู่กันนะคะ เราเริ่มตั้งแต่สูตรแรกก่อนสูตรแรกมีหนึ่ง สำหรับสูตรที่สองของเราก็มีเลขหนึ่งเช่นกันอันนี้เหมือนกันเลย ขออนุญาตวงเอาไว้นะคะ สำหรับเลขหนึ่ง ต่อไปนะคะสูตรที่หนึ่งมีเลขสอง สูตรที่สองไม่มีนะคะไม่มีตัดออกไปก่อน ต่อไปสูตรแรกมีสาม สูตรที่สองซึ่งสูตรที่สองก็มีสามเช่นกันนะคะ ขออนุญาตวงเอาไว้นะคะตัวเลขสาม สรุปแล้วก็มีสองเลขแล้วนะคะมีสามอีกหนึ่งตัว ต่อไปเป็นเลขห้าสูตรสองไม่มีนะจ๊ะ ต่อไปคือเลขแปดและสูตรที่สองของเราก็มีแปดเช่นกันนะคะ ทีนี้เราก็จะตีกรอบเลขแปดเอาไว้ เราจะได้เฉพาะสามเลขนี้เท่านั้นนะคะ ตัวที่เป็นตีกรอบเอาไว้ก็คือเลขที่เด่นมากๆนะคะเด่นมากๆส่วนเลขอื่นก็เด่นรองลงมานะคะ อ่าสูตรเลขหลักร้อยของเราประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด สูตรแรกของเราเน้น หนึ่ง สาม แปด สูตรที่สองของเราเน้น แปด หนึ่ง สาม นะคะ จริงๆเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเลขเดียวกัน สาม เลขนี้นะคะ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขแปด นะจ๊ะ สำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามหลักร้อยเข้ามานะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สอบถามหลักร้อยเข้ามา สองสูตรตัดกันได้เลขนี้เลย และหลักสิบบนนะคะ เดี๋ยวมินจะลงให้ในคลิปถัดไปติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าอาจจะมีสูตรอื่นแทรกเข้ามาบ้างนะคะ ก็รอติดตามชมได้ มินก็จะลงให้เรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าออก ออกอ่าประมาณวันที่สองนู่นเลยนะคะ หลายวันอยู่นะคะ อีกตั้งหลายวันนะ กว่าจะถึงวันที่สองมกราคมนะ เดี๋ยวมินจะทยอยลงให้ ใครชอบสูตรไหนสูตรบนสูตรล่างสูตรดับสูตรเด่นนะคะ บอกได้เลยนะจ๊ะ ก่อนจากการมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันชอบสูตรไหนสูตรอะไร แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะจ๊ะเราพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ